พี่บวร พี่บวรจ๋า ฉันคิดถึงพี่ทุกคืนเลย ฉันจะไม่ยอมให้พี่ห่างจากฉันอีกแล้ว พี่บวร
อีจำปาปล่อยผัวกู อีจำปา ปล่อย อีจำปา
ปล่อยกู
มึงจะจองเวรจองกรรมกับกูไปถึงไหน
กูไม่ได้จองเวรจองกรรมกับมึงกูไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวร แต่กูเป็นเมียพี่บวร
หน้าด้าน
โอ้ยยีซุน
อีจำปา วันนี้กูจะตบให้มึงหน้าแหก
ปล่อยกูอีนั่น
ยีซุน พวกเองหยุดได้แล้วเดี๋ยวท่านเจ้าคุณมาเล่นงานข้า
ปล่อยค่ะ
ยีซุน
พอได้แล้ว ปล่อยจำปาพี่สนมปล่อยจำปา ปล่อยฉันจะไปตบมัน
ปล่อยพี่บวรปล่อยฉันฉันจะไปตบหน้าอีหน้าด้าน
เอ็งสิหน้าด้านเขาไม่รักก็ยังจะเกาะเป็นปลิง
ถ้างั้นมึงก็มาตบกับกูให้ดูดำดูแดงสิ
พี่สนมปล่อยฉันฉันจะตบมันจำปา พี่สนมปล่อยจำปา
พี่บอกให้พอแล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ว่าไงบวร
ข้าขอโทษที่ทำให้วุ่นวาย ข้าจะเตือนสติคนของข้า เอ็งพาคนของเอ็งกลับไปเถอะ จุด
มึงมา
สโหน พาจำปากลับห้อง
จำปา จำปากลับห้อง
มึงก็มาตบ
พี่บอกให้กลับห้อง
มาตบกับกูสิแน่จริงมาสิมึงกลัวกูหรือไงมาเจอกูที่ท่าน้ำตัวต่อตัวมึงมาอีแล้ว
โอ้ยหยุด น้อย เอ็งพานายเองขึ้นห้อง
จ้ะ แม่ยี่สุน กลับห้องเธอ